เห็นแต่ใน YouTube
มาดูกันต่อครับผม
เปิด
มาดูกันต่อในคลิปที่สามสำหรับ เจ้าสิทธิ์เจริญการช่างคันนี้ ก็ยังเป็น อ่า คือรถแบคโฮยังมาไม่ถึงครับ น้ำนี่ก็ออกเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาดูทีมงานรถเกี่ยว เสียกวางแล้วก็หนุ่มเหินครับกำลังช่วยกัน
สะอาดไปหมองคนไทย
สูบน้ำ สูบน้ำออกจาก ท้ายเครื่องครับ น้ำท่วมเครื่องแล้วตอนนี้ ต้องหลบก่อนเดี๋ยวโดนแกล้งอีก โอ
เอ๊ะเอาหน้าหม้อยังแข็งว่ะ
เนี่ยเหรอ มันเป็นหนังนี่หนังมันอยู่มันเป็นหนัง
หนังไก่บ่
เออเป็นหนังไก่เลยเหรอ จบหอดบ่
โอ้ นี่ครับเละตุ้มเป๊ะครับ ใครที่อยากจะได้ สามี
เอาอีกแล้ว
ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวข้าวนะครับ คิดให้ดีๆก่อนนะครับ
ปลา
มีการซักเสื้อผ้า
<laughs> หนุ่มเหินมีเมียหรือยังหนุ่มเหิน
โดนครับผม
โสดเนาะ ก็ยังไม่มีเมียนะครับ หลายทีมงานแล้วที่แถวเราถามว่ามีเมียหรือยังนี่ ส่วนมากก็จะบอกว่ายังไม่มีครับ
ตั้งแต่ถ่ายมารถเกี่ยวไม่เคยมีเมียสักคน
รถเกี่ยวไม่มีเมียสักทีมงานเลย
เอาจริงๆนะ โสดหมด
เมียทิ้งไง
มันอยู่แต่กับรถเกี่ยวใช่ไหม
ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาแฟนก็ทิ้งนะคะ
หอดไป
ส่วนพี่กวางนี่คงบอกว่าไม่มีคงไม่ได้ครับ
เห็นบ่
เพราะว่าขับรถให้พ่อตาครับผม <laughs> นี่ครับทีมงานสิทธิ์เจริญการช่างนะครับผม มาจาก บ้านพับตำบลสะขุดครับชุมพลบุรีสุรินทร์ วันนี้มา เล่นโคลนกันอยู่ที่ บ้านสว่างครับ ตำบลดงเมืองอำเภอ ยางศรีสุราษฎร์มหาสารคาม
เห็นแล้วหนาวแทนเนาะ
โอ้ก็บ่เห็นว่ะ
จกสุดใบฟังพูดไปตีนเชียร์เข้าไปเบิ้ง
สูบน้ำเป็นรอบที่สองนะครับ คลิปที่แล้วเราก็ดูไปแล้ว
ตีนเชียร์เข้าไปเบิ้ง
น้ำนี่ออกตลอดซึมออกตลอด เป็นดินทรายครับ
พี่เนาะติดอยู่พี่เนาะดินมัน
ห้องเครื่องเนี่ย
โอ้ยรุดเลยตัว
ฮะ
พี่เด้มองแรกมันอยู่พี่เลยพี่
อ๋อ ติด ติดจากตรงนี้
แมนเห็นว่านี่ปั้นอ้อมไว้นี่
แล้วก็วิน วิน วินไปเรื่อยๆ อ๋อ วินไปอยู่ไปถึงนี่
มันก็บ่ขึ้น
วินไปเรื่อยๆครับ ไปได้ ประมาณหนึ่งช่วงตัว ถุงปุ๋ยที่ใช้วินขาดก่อนก็เลยอยู่ท่านี้เลย เสี่ยมีก็เลยสั่งลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนครับ ไปเอา รถแบคโฮ เท่าแก่มีนี่ มีแมคโครตัวเองอยู่แล้วถึงสองคันด้วยกัน ระยะทางก็ เกือบเกือบสี่สิบกิโลครับ จาก จุดจุดนี้ไปที่ บ้านเท่าแก่
คนบ่จุ่มวะ
คนบ่ลงไปนำ เห็นบ่ทุกปุ๋ย
เห็นอยู่ นี่กี่บาทมือของนี่บาท
เกี่ยวแม่
ไปตัดตัดไอ้นั่นบ่ตัดถุงปุ๋ยบ่
แม่
อ๋อมุดไปตัดถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยที่เราใช้วิน
หูเลี้ยวไปยังค่อยบ่ขึ้น มันมาคัดอยู่พี่
ฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นตัดแล้วบ่
ขาด
อ๋อฝั่งนู้นขาดแล้วเหลือเดี๋ยวฝั่งซ้ายยังไม่ขาด อ๋อแล้วมันไปคัด
ขัดขัดไม่ใช่ขัด
นะครับ มันไปติดติดขัดขัดอยู่
แต่มันขึ้นแล้วเนาะ
ภาษาอีสานเลยว่ามันไปคัดกับอัน
ไปขัด
ล้อไว้มันเลยบ่ขึ้น
แล้วมันขึ้นว่าแห้งเหรอ
ภาษาเขมรว่าไงวุ้นเส้น
เวียจะเจียบโนอ่านี่เวีย
ฮะ
เวียจะเจียบน้องอันนี้เวีย เวียเจียบน้องรอนะ
เวียเจี๊ยบหนองล้อ
เออ
เออเวียเจี๊ยบหนองล้อครับผม ภาษาเขมร
สื่อสารกันยากเนาะ โอ้มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
ได้ยินเสียงรถ
ได้ยินเสียงมาแตะไกลเลย
มาแล้วค่ะ เรามารอลุ้นกันรถรถ
ของแรงของแรง ขับขึ้นได้
ขยัดสองรอบแล้วเนาะตัวบ่หอด
เดี๋ยวนี้คือไปเลยแม่นบ่
สิวางไหน
เดี๋ยวไปอาบน้ำญี่ปุ่นเนาะ
เอาให้นั่นบ่เกี่ยวให้เพิ่นน่ะ
เดี๋ยว
นี่แม่
เกี่ยวบ่นั่น แม่นเขาเจ้า
ให้กำลังใจหนุ่มเหินกันครับ
ที่เห็นตีเล็กว่าแต่จีจอบจับโคบจับเขียด ท้าทาย เนี่ยค่ะกว่าจะได้แต่ละรูปแต่ละฉาก
ทุ่มเท นี่ครับ
ตี้
สุดยอด
ไม่ทุ่มเทก็ไม่ขึ้นล่ะ
เอาขากล้องตั้งไว้ตรงตี้
ตอนนี้ได้ข่าวว่ารถแมคโครใกล้จะมาถึงแล้วค่ะได้ยินเสียงแล้ว
โคตรตะคริวกินว่ะ
นี่แม่ มองเลย
ตะคริวกินบ่ ตะคริวกินขาแล้วครับ
อยู่พุ่นมีน้ำบ่ บ่เขาจะได้อาบน้ำนะ
เย้
แต่กี่ปีนี้น้ำจมป้องวงเลย ที่ยังหวยหน้าพ่อใหญ่น้ำบ่ไหลนั่นเป็นนั่น
ไอ้กินกระโดด
ไปพุ่นก็มี
นี่ร่องรอยการวิน
ขาดไปเหิน
ขาดแล้วบ่
บ่เอาไอ้ขาดบ่ขาดบ่ขึ้นเลย
อยากเนาะ
เนี่ยกระสอบปุ๋ยแบบนี้นะครับกระสอบปุ๋ยแบบนี้แหละ ที่ใช้วินแล้วก็ทีนี้มันมีอีกท่อนหนึ่ง ที่วินไปแล้วมันไปอยู่ช่วงนู้นพอดี มันก็เลยไปติดขัดกับ ล้อแท็กแล้วก็ ตัวรถ ไม้มันก็เลย ทำให้
อี
ใบแท็กฝั่งนี้ครับ ไม่ขยับ ฮะ
จับไปเสียตีคนแรงนะ
มีปลาด้วยบ่ โอ้มีปลาดุกด้วย นี่มีปลาดุกด้วยครับ จริงปลาดุกปลาดุกน้อย นี่ครับปลาดุกน้อยครับ
ขาดขาดทองข้างไหนเอ้ย
ขาดไปขาดได้ยังถุงไป
ถุงเดียวมันติดอยู่ถุงเดียว
มึงไปต้องขาดหมดแล้ว เนี่ยเนาะ สู้ขอไปแต่สามถุงเลยเหรอ
มันหลุดดิ
รูดออกไปพุ่นได้บ่
ไป ยินหลุดแล้วมันหลุดพอดี
อ๋อ ต้องตัดประเทศ ใหม่ก็มาคัดแล้วก่อนวางบ่
อยู่ในท่า
บ่บ่บ่
บ่บ่ฮอด
ท่าเหินฟ้าครับ
คัดตัวนั้นก่อน คัดกันซี่มันก่อน
เครื่องจมน้ำหน้าเหินฟ้า รถเกี่ยวนี่ก็มีติดอยู่หลายรูปแบบ ติดหน้าติดหลัง ติดข้างใดข้างหนึ่ง หรือว่าติดทั้งสองข้างจม หรือว่าหายไปทั้งคันก็มีครับ ตกสระครับหายไปทั้งคัน
เห็นว่ามืดเลยเนาะ
ตกสานั่งแต่อันนี้เพิ่งก็มี
แต่ว่าตกสระนี้เขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายเขา
หวยแถลงเลย
เราก็เลยไม่มีภาพมาให้ดู
ไม่หอดแล้วก็ให้หาย
ไปถึงแล้วเขาไม่ให้เก็บภาพ
โอ๊ยชอบอยากอาย
อ๋อ เป็นได้อย่างไรอยู่กินตกสะ
สากับว่าไงเด้พ่อล้มรถ
ไตไปตกซื่อๆนี่สิ
ผมก็ไม่ให้ถ่ายเหมือนกันนะผมอยากอายเหมือนกันนะ
<laughs> หนุ่มเหินนี่คงต้องอาบน้ำ เยอะหน่อยครับวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้อาบมาหลายวันครับ อากาศหนาว
คือหู
ก็ได้จังหวะพอดีดิ
คือหูว่าบ่ได้อาบมาหลายวัน
ก็ตกเย็นมารถเกี่ยวข้าวเป็นอย่างนั้น
ตีเล็กบอกว่าตีเล็กบอกว่า ประสบการณ์ผมผ่านมาก่อนนะ
เออ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดผมเป็นเด็กรถเหมือนดังหนุ่มเหินนี่แหละ
โอ้โหว่าสี่มือแล้ว
เหมือนกันเลย ตั้งแต่หนาวมาฤดูการเกี่ยวข้าวนี่จะตรงกับอากาศหนาวพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนกลางวันจะร้อนอยู่
แม่นรถเข้าผีวะคือดังแปดแปด
ตอนกลางคืนนี้จะหนาว
ของสายไฟมั้ง
เรื่องของการ อาบน้ำนี่คง
แม่นเขามาเสียนผี
คง เอ่อ เขาเขาเรียกอะไรล่ะ
ไปทางหลัด
เซ็นไว้ก่อน เซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวมาใช้นี่
เล็กตุ้มเป๊ะเลยค่ะ ตอนนี้ยิ่งกว่าหาไป
ขาดแล้ว
อ้าว ขาดแล้ว สำเร็จแล้ว ตัดถุงปุ๋ยออก
ตามแล้วสายไฟ
นะครับเรารู้สาเหตุแล้วว่าทำไมถึงวินไม่ขึ้น เพราะมันติดอยู่อย่างนี้นี่เอง แต่ว่ารถแบคโฮก็กำลังมาครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปนู่นแหละ ไปดักรอดูแบคโฮมานะครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ก็ให้กำลังใจฝั่งนี้กันต่อไป
เนี่ย
เอา
หนุ่มเหิน
สวัสดีค่ะเหรอเห็นบ่
หนุ่มเหินเสื้อแดงนะครับ ยังไม่มีเมียนะครับผม สาวๆก็
จีบได้ครับ
จะเอาไปทำ
ปลาร้าไว้กินหน้าแล้งก็ได้นะคะ
ทำอะไรอ่ะ วุ้นเส้นบอกเอาไปทำปลาร้าไว้กินหน้าแรงว่างั้น เอาไปทำพันธุ์ก็สนใจก็
โอ้ยบอกบันงัวบันกล้วย
เอ่อ ไปเลยครับที่ Facebook นะ Facebook ส่วนตัวเลยนะครับ
<laughs> เอาไปทำพันธุ์นี่พันธุ์อะไรบอยอุบลเหรอ
บักขามหวาน
เออ Facebook ชื่อบักขามหวานนะครับ ง่าย
บักขามหวาน
ๆได้อรรถรสด้วยนะครับ บักขามหวาน
บักขามบักขามหวานน่ะ ถ้าเป็นแถวบ้านก็
ชื่อ Facebook ของ
น่ารัก
เอ่อ หนุ่มเหิน งั้นผมจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอเจอกันใหม่ตอนรถแบ็คโฮมาเลย
ตอนนี้วุ้นรอวุ้นนั่งวุ้นเหนื่อย
สวัสดีครับ